You can never become a Westerner.
คุณไม่มีวันเป็นชาวตะวันตกได้ นั่นคือข้อความที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนส่งถึงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ คำกล่าวนี้มาจากหวังอี้ หัวหน้าคณะกรรมาธิการต่างประเทศของปักกิ่ง และอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และเขาได้กล่าวคำพูดอื่นอีกในฟอรัมระหว่างประเทศเพื่อความร่วมมือไตรภาคี 2023 เขากล่าวว่าชาวจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีล้วนถูกอเมริกันมองว่าเป็นชาวเอเชีย พวกเขาไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างเราได้ และยุโรปก็เหมือนกัน แล้วปักกิ่งแนะนำว่าควรทำอย่างไร หวังบอกว่า ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน ต้องจำว่าเรามาจากไหน หวังกระตุ้นให้สองประเทศคืนชีวิตใหม่ให้แก่เอเชีย เขากระทุ้งไปที่วอชิงตันอย่างชัดเจนว่า ประเทศใหญ่บางประเทศนอกภูมิภาคจงใจแสดงความแตกต่างทางอุดมการณ์เกินจริง โตเกียวและโซลต่างรักษาความร่วมมือกับสหรัฐที่มุ่งเน้นการตอบโต้การรุกรานจากจีนและเกาหลีเหนือ วอชิงตันมีทหารกว่า 80,000 นายกระจายอยู่ทั่วทั้งสองประเทศ และทั้งสามประเทศได้จัดการซ้อมรบทางทหารร่วมกันหลายครั้ง นอกเหนือจากนั้น ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้ร่วมกันแก้ไขความสัมพันธ์ในปีนี้ และได้ร่วมกันพูดเรื่องผลประโยชน์ความมั่นคงของประเทศในช่องแคบไต้หวัน